นะครับที่
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ
จารึกไว้ในตัวว่าวนะครับ
มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาห้วยลาดครับพี่น้อง
เป็นยังไง
ลายนกแก้ว
แก้วครับ
บุรีรัมย์ครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งงานว่าวเป็นงานประเพณี
อ๋อถ้านกแก้วแล้วหมายถึงความรัก
แต่ว่ามันมีนกแก้วอกหักอยู่ตัวเดียว
งานแข่งว่าวครับพี่น้องเพิ่นสิจัดทุกปีผมเองบ่าวเชียงคานก็มาทุกปีพี่น้อง
ไอ้ยะ มันหักยังไงครับ
มันไม่มีคู่
เอา
พ่อ
ว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้อง
มาแล้วครับพ่อ
เบิ่ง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 โอ้ บ่แม่นหักหรอกบ่พี่น้อง กลับหลังก่อนพี่น้องจึงสิปล่อยเนาะ
โอ้ วางเขานอนดีๆนะครับ
เนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องว่าว่าวหลังนี้สิขึ้นบ่ตอนนี้กำลังมัดธนูอยู่ครับพี่น้อง
เอาละขณะนี้ เจ้าว่านกแก้วของเด็กชายทวีชัย
สิมัดธนูเนาะเพื่อความเตรียมพร้อมมัดธนูมัดหาง
ได้นอนราบกับพื้นแล้วครับ
ครับพี่น้องเฮาเพิ่นพลิกไปด้านหนึงแล้วครับเดี๋ยวก็รอเบิ่งในกัน
พร้อมที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้า
ว่าสิขึ้นบ่พี่น้องเป็นงานว่าวเนาะ
อ้าวบรรดาทีมงาน แบ่งงานกันใครจะจับเชือกใครจะดึงอยู่ส่วนตรงไหนใครจะอยู่ตรงปลายใครจะคอยจับหาง
อยู่อำเภอห้วยราชครับพี่น้องบุรีรัมย์เนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิมาทุกปีครับพี่น้องมาเบิ่งว่าว
อย่าลืมนะหางว่าวนั้น ถ้าไม่มีใครมาประคองนะ
งานว่าวเนาะเพราะว่าคนมักว่าวครับพี่น้อง
ไอตัวว่าวขึ้นแต่ตัวหางเอามีไอ้ต้นหญ้ามาเกี่ยวเสร็จเลยขึ้นไม่ได้ครับหางขาดหาง
ไปมาเที่ยวงานว่าวในเพิ่นครับพี่น้องมาแล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกันครับพี่น้องว่าหลังนี้สิขึ้นบ่
เสีย ว่าวตกอีกคะแนนหายหมดอีก
ว่าวมื้อนี้ แต่ว่าลมแรงโพดครับพี่น้องคันลมแรงเพิ่นสิบ่ปล่อยเดะ ย้านมันหัก
ขอขอบคุณลมนะครับที่
เพิ่นต้องรอจังหวะให้ลม เบาอีกจักหน่อยเพิ่นจั่งสิปล่อย บางลำเนาะเพิ่นสิบ่ปล่อยเลยครับพี่น้องเพราะว่าเวลาลมแรงๆ
ว่าวของเด็กชายทวีชัย
ขึ้นไปมันสิหักเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับว่าสิขึ้นบ่
พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมยกมือด้วยนะครับพร้อม
เอานี่พร้อมแล้วครับพี่น้องเพิ่นสิยกท่านี้ล่ะพี่น้อง
เอา
ยัง
พร้อมแล้ว
ผู้หนึ่งก็สิคมข้างหลังไว้
พร้อมขึ้นเลยครับ
ขึ้นไปแล้วครับ1 2 3 ปั๊บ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 
กระชากหน่อยเดียวปล่อยไปแล้วพี่น้องโอ้ขึ้นอย่างสวยงามเลย
ปั๊บแขนอ่อนเหมือนเดิมแขนอ่อนเหมือนเดิมแต่แขนไม่หักนะครับ
ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง ปลอดภัยครับพี่น้องหลังนี้เอียงหน่อยนึง
เพราะว่าเขาเอียงเอียงเอียงไปทางด้านทิศตะวันออกครับโอ้โห
เอียงไปหน่อยนึงเนาะเอา ตั้งลำได้แล้วพี่น้องถือว่าโอเค
ตั้งลำนะครับโอ้ลมมาแรงลมข้างบนแรงมากเลยนะครับโอ้ยแต่ว่าเขาพยายามตั้งลำจนได้นะครับ
ขึ้นสวยงามอยู่ โอ้ ปลิวเลยพี่น้อง เป็นว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้องเพิ่นแข่งขันกันว่าผู้ใดสิขึ้นงาม
หางเขาเนี่ยโอ้โหปลิวสวัยน่ารักมากเลยนะครับนี่
ขึ้นตรงขึ้นอยู่ลมดี ขึ้นนิ่งบ่ส่ายครับพี่น้องเนาะเฮาก็เบิ่ง
หรือว่า เสียงแอกดังอีก
เสียงเอก
ในกันเรื่อยๆเนาะ
เสียงแอกดังดังตั้งใจฟังครับ
การแข่งขันงานว่าวเพิ่นพี่น้อง เป็นว่าวแอกยักษ์เพิ่นเอิ้นครับพี่น้องเนาะก็เอิ้นให้เพิ่น แถวบ้านผมก็เอิ้นว่าว่าวแม่ลูกเนาะ ว่าวแม่ลูกว่าวใหญ่ว่าวยักษ์แถวบ้าน แต่อยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าว่าวแอกยักษ์เพิ่นว่าเอาเฮาก็มาเบิ่ง ขึ้นงามดีครับพี่น้อง
หมายเลขอะไรครับเนี่ย
ขึ้นเที่ยงแล้ว
ในป้ายอ่ะ
อยู่ติ่งๆเลย
ที่ด้านหลัง
อยู่ลมดีครับพี่น้องมื้อนี้ลมแรงอีหลี
อ๋อ หมายเลข 5นะครับ
ถือว่าปล่อยว่าวใหญ่นี่สบายเลย
ว่าวตัวต่อไปนะครับ
หมายเลข5เป็นว่าวของคุณเจษดาเจียรำเจษดา
ว่าวก็ 6เมตร 6 เมตร7 เมตรมาได้พี่น้อง8เมตรก็มี แล้วแต่ความถนัดของช่างเนาะ
เจียรำเจียม
ปีที่
สาขา
รำเจียมรำ
แล้วนี่บ่มีลมแล่นอยู่ว่าพี่น้องแต่ว่าปีนี้ลมดี
มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับสาขาอะไรนะ
ปล่อยปึ๊บ
ไอ้ยะ
โยกน้อยเดียวขึ้นเลย
ศิลปศาสตร์ครับ
ถือว่ามื้อ
สาขาอะไร
ศิลปศึกษา
นี้ก็ปีนี้ก็
สาขาเสดย
มาเบิ่งงานว่าวก็บ่พลาด
ศิลปศึกษา
โอ้
ครับพี่น้องบ่
ครับ
ศิลปศาสตร์
ผิดหวัง ว่าวแต่ละลำขึ้นดี
คณะแมวนี่ใช่ไหมครับ
ครับคณะแมวครับ
ขึ้นนิ่งดีขึ้นสวยงามแฮงครับพี่น้อง
ยกมือขึ้นเลยครับโอ้โหนี่อยู่
คณะ
ถือว่า
ทางด้านทิศตะวัน
แมวครับ
ปีนี้บ่พลาดบ่ผิดหวังพี่น้องมาเบิ่งว่าวเนาะ
ออกครับ นี่ แมวนำโชคเขาว่าอย่างนั้น
ผมเองบ่าวสิคานก็มาเฮ็ดคลิป
ศิลปะศึกษานะรูปแมว
บ้านเขาจะเลี้ยงแมวทุกตัวเลยนะครับ
ให้พี่น้องเบิ่ง คือเก่าคือเดิมของงานว่าวพี่น้องก็สิลงไว้ประมาณ
แต่ละบ้าน เขามีธงสัญลักษณ์เขาสีดำด้วย
2ลำเนาะพี่น้องคลิปหนึ่งเนาะ
แล้วมีสัญลักษณ์อยู่ที่ธงนะครับ
2 ลำ ปล่อย
ผมยังอ่าน
นอกจากธงแล้วก็
คลิปหนึ่งครับพี่น้องคันเอาลำเดียวก็
ไม่ออกว่ามีความหมายยังไง
สิน้อยโพดเนาะ
ทีมงานก็แต่งกายด้วย
เดี๋ยวพี่น้องเฮาก็สิรำคาญเบิ่ง
เสื้อสีดำ
สีดำ
กำลังม่วนๆก็หมดหรือบ่ขึ้นจั่งซี้พี่น้อง
เขาถือว่าเป็นสีนำโชคเป็นสีแห่งความแข็งแกร่งเหมือนกับ
ว่าบางลำมันปล่อยมันบ่ขึ้นเนาะ ก็ต้องเอาสอ งลำต่อคลิปหนึ่งพี่น้องเฮา
หินศิลา
ขึ้นงามดีครับพี่น้องเนาะ
เขากำลังยืนมองดู
พร้อมยัง
ว่าวของเขา
พร้อมยัง
นิ่งคัก
พร้อมแล้วครับ
เล่นลมหน่อยหนึ่งครับพี่น้องถือว่าเล่นลมหน่อยหนึ่งเนาะ
พร้อมแล้วครับ
ถือว่างามแฮงเนาะส่ายไปส่ายมาเล่นลมหน่อยหนึ่งพี่น้อง
เหยียบไว้ครับเหยียบไว้กำลังจะกลับหลัง
ถือว่านิ่งอยู่
เอาแล้วครับ
ลำนี้ครับพี่น้อง
ว่าวนี่เวลาจะขึ้นเนี่ยต้องเอาหัวลงก่อน
จักหน่อยได้พาไปเบิ่งอีกลำหนึ่งเนาะพี่น้องเอา
แล้วก็เอาหางเอาก้น
ลำนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเบิ่งลำนี้ครับว่าสิขึ้นบ่นี่
ไว้ที่กลางม่วงอ่อน
นี่ครับ
เอาจับลำดีๆนะครับช่วยกันจับคนละมุม
วาดรูปแมวอย่างงาม เป็นการวาด
ครับ
ศิลปะใส่สีวาดเอาเองนะพี่น้องนี่เนาะ
พร้อมแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ครับ
ว่าวยักษ์นี่
นี่ครับ
โครงของว่าวนี่
เราก็มาลุ้นด้วยกันว่า
ใหญ่โพด
จะต้องอ่อนเพื่อ
จะขึ้นบ่ลำนี้ครับพี่น้อง
ลู่ไปตามลม
แต่ว่าลมช่วงนี้กำลังแฮง
ถ้ามาขืนกั้นลมมีโอกาสหักครึ่งหักกลางครับ
พี่น้อง
เพราะฉะนั้นต้องคำนวณให้
ว่าวแอกยักษ์ อีกทีมงานหนึ่งพี่น้อง ทีมงานนี้คนหลายแฮง
เอาละครับ
คนหลายครับหลังนี้
ทีมงานของเขาชุดสั่ง
10 กว่าคนครับพี่น้องเนาะทีมงานนี่เป็นการสมัครสมาน
นี่ความร่วมมือร่วมใจกัน
สามัคคีครับพี่น้อง งานว่าวเนาะ ต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่ามันใหญ่แฮงเลยพี่น้อง
อ้าวดูนะครับพร้อมหรือยังหางสีแดงครับ
ลมก็แฮงนำคันจับบ่ดีนี่ปัดหักเลย
ทีมนี้
รู้สึกว่าปัดหักไป
หางจะสีแดง
ประมาณ2 หลังแล้วมั้งมื้อนี้เนาะ
จับหางดีๆเนอะบางทีไอ้ปลายหางไปเกี่ยวกับต้นหญ้าอะไรเนี่ยไม่ขึ้นนะ
ตามที่แนมๆเบิ่งครับพี่น้องขึ้นไปบ่ถึงจังหวะหักลำหนึ่ง
พร้อมยังครับ
มาเบิ่งแต่ลำนี้สิเป็นทางใดพี่น้อง
พร้อมครับยังเอายังทางนี้บอกว่าเดี๋ยว
ดีบ่ ยังบ่ทันพร้อมครับพี่น้องว่าลมมันแฮง
เขาจะถ่ายรูปก่อนครับ
ลมแฮงมันสิบ่ปล่อยคันปล่อยย้านปีกหัก
ที่เป็นการส่งเสริมสังคมและชุมชนอันนี้น่ายกย่องเขานะครับ
ต้องรอให้ลมมันพอดีก่อน จึงสิปล่อยพี่น้อง รู้สึกว่าลมแฮงอีหลี มื้อนี้ ลมมันก็โชกเป็นช่วงๆก็เป็นคลื่นว่าซั่นก็ว่าได้ครับพี่น้องลมเป็นคลื่นเนาะมันมาบ่เสมอ
ลมแห้งลมแห้งลมแห้ง
เพิ่นเลยบ่ทันปล่อยครับพี่น้องเนาะ เราก็รอเบิ่งไปเรื่อยๆด้วยกันครับพี่น้องว่าสิขึ้นบ่หลังนี้
สัญลักษณ์ของว่าวตัวนี้นะครับถ้าดูด้านหน้าจะเป็นรูปแมว
ตอนนี้ลมแฮงเด้อพี่น้องลมมันแฮง
ทีมเขาเชื่อว่าแมวเท่านั้นในโลกนี้ที่จะนำโชคมาสู่เขาจะทำให้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัว
เพิ่นเลยบ่ปล่อย ครับพี่น้องลมมันแฮงเลยบ่ปล่อย อย่ามันหัก เราก็ต้องรอลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง
เขาว่าอย่างนั้น
เสริมปีกอีกจักหน่อย รอพอดีละลมมันสิพอดีเนาะ
รอจังหวะครับ ทางตัวว่าวนี่ดูเหมือนจะพร้อมแต่ทางเชือกว่าวนะครับ
ลมแห้งย่านปีกหักเพิ่นว่าพี่น้องเฮา แล้วก็รอลุ้นด้วยกัน
อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้
วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาอำเภอห้วยราช
ทีมงานถือเชือก
บุรีรัมย์ครับพี่น้อง
ต้องถือให้ได้ระยะเข้ามาอย่างนั้น
เบิ่งงานว่าวเนาะ ก็มาทุกปีเนาะพี่น้องเฮา
พร้อมยังครับ พร้อมหรือยังครับ
เข้ามาแล้วก็ซอย
ยังทางนู้นบอกว่ายังนู้นทางจับเชือกนะครับ
ติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อพี่น้อง แล้วก็ไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานแหน่
พร้อมยังครับ
2 คลอง14เนาะพี่น้องเฮา
นักวิ่งพร้อมหรือยัง
เอาไว้ครับ เพื่ออนุรักษ์
พร้อมแล
อ๋อพร้อม้
ว
เฮ็ดให้พี่น้อง
เอาพอ
ถ้าพร้อม
เห็นไว้เนาะ
ระวัง
อ๋อยัง
ว่าประเพณีอีสานบ้านเฮามีหยังแหน่พี่น้องเอาใกล้สิปล่อยแล้วพี่น้อง
ยังรอ
รอจักหน่อยครับอารมณ์ยังอันบ่ทันดีเท่าใดเนาะ
ระวังเชือก พันตัวเองขึ้นนะ
เอาสิขึ้นบ่พี่น้อง
ไปเลยครับ
รอลุ้นครับ เหยียบหางหักหางขาดซะเนาะ
ไปเลยละครับไปแล้วโอ้โหระวัง
ไปเลยพี่น้องขึ้นบ่บ่ขึ้นพี่น้องบ่ขึ้น
หนึ่งเลยช้าจ้า
บ่ขึ้นครับพี่น้อง
เอามีการหักบ่
ครับ มันต้องสะดุดอะไรสักอย่าง
ต้องแหงนหน่อยนึง
ให้โอกาสครับพี่ชยศ
ลม คือสิบ่หักนะเบิ่ง
ครับ
ขอลองอีกรอบหนึ่งครับ
แล้ว ลมแข็งๆเนาะแต่ว่าลมก็เบาหน่อยเดียว
นะเราให้โอกาสกันเสมอนะ
อ้าวแก้
เฮาก็มาเบิ่ง
ครับ
หักบ่หรือสิได้ปล่อยใหม่บ่นี่พี่น้องเฮา
ลองดูที คนที่จะวิ่งกับคนที่จะปล่อยว่าวสัมพันธ์กันไหม
ปล่อยผิดท่าครับพี่น้องตามเบิ่งเนาะ
ไอ้สำคัญ
ตามผมยืนแนมนี่
มีใครคนให้สัญญาณต้องดูคนให้สัญญาณคนเดียวกันนะครับ
เบิ่งแล้วอาจจะปล่อยผิดท่า คือโยกบ่พร้อมกันครับพี่น้องเนาะ
ตกลงกันใหม่
เอาก็ถ้าเบิ่งปล่อยใหม่พี่น้องว่าสิขึ้นบ่
รอขึ้นรอลุ้นอีก
ปล่อยยากเด้พี่น้องเพราะว่าวมันใหญ่เนาะ
รอบครับพี่น้องว่าจะขึ้นบ่รอลุ้นอีกรอบเนาะ
ตัวนี้ก็อยู่ราว6เมตร
อ๋อตัวนี้ออกมาข้างนอกเดี๋ยว
ความสูง6เมตร
ของหางเขาขาด
ความกว้างก็อยู่ราว5เมตร50มั้งนี่ ประมาณนั้นครับพี่น้อง ตามแนมด้วยสายตาเนาะ
บ่หักครับหลังนี่แต่ว่า
เอาพี่น้องเฮา
รอจังหวะครับ
หามมาแล้วครับสิปล่อยใหม่บ่
คุณสำเริงชัยสิริ
เบิ่งแต่พี่น้อง
ฟังนะครับคุณสำเริงชัยสิริ
บักใหญ่เลยจังวะ ส่ำใดส่ำหนึ่งเอาบ่อยู่เด้อพี่น้องนี่
ให้มาที่กอง อำนวยการที่รับสมัครแข่งขันว่าวนะครับ
คนแล่นนี่เป็น 10 จึงสิเอาอยู่ครับพี่น้องเอา
คุณสำเริงชัยสิริมาที่กองอำนวยการจุดที่รับสมัครแข่งขันว่าวนะครับ
ลองเบิ่งว่าสิได้ปล่อยใหม่บ่นี่ เป็นจั่งใดนี่ ต้องอดใจรอครับพี่น้องอยากเบิ่งของดีเนาะ
คุณสำเริงชัยสิรินะครับ เดินตามเข้าไปเลย
ปล่อยรอบแรกบ่ขึ้น เอา สิได้ปล่อยใหม่บ่ถ้าบ่ได้หักนะเบิ่งล่ะ เอามาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าสิขึ้นบ่ ว่าวแอกยักษ์ มื้อนี้เป็นการแข่งขันว่าวครับพี่น้องเนาะ
ครับว่าว
เป็นประเพณีอำเภอห้วยราช
ที่จะขึ้นต่อไปนะครับก็คือว่าวตัวที่ขึ้นปั๊บ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง จัดทุกปี ใครอยากมาเที่ยวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วมีปัญหา
เพิ่นก็สิลงเพจลงเฟซ
ทำให้ต้อง
เพื่อให้
ขึ้นใหม่นะครับ
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง รู้เนาะว่างานว่าวมื้อใด
ขอแก้ตัวใหม่นะครับซึ่งว่าวก็ไม่ได้เสียหายอะไร
เอาเฮามาเบิ่ง ลมมันแรงจั่งใด สิได้ปล่อยง่ายบ่น้อยเนาะ
อาจจะให้สัญญาณที่ไม่สัมพันธ์กันก็ได้ครับ
พี่น้องเฮา มาลุ้นด้วยกัน กำลังเมียนหางดีๆต้องมีความพร้อมเลยพี่น้องเนาะ จึงสิปล่อยได้เพราะว่ามันใหญ่ ใส่คนแล่นก็หลาย อ๋อสิขึ้นบ่พี่น้องเฮา เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวสิค้าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
นะรอบแก้ตัวนะครับ
งานว่าวว่ามันสิขึ้นบ่พี่น้องเนาะปล่อยใหม่บ่นี่
ถ้าพร้อมนะครับบอกด้วยนะครับ
พี่น้อง ผมพร้อมแล้วครับเนาะสิปล่อยใหม่ล่ะ มาเบิ่งในกันว่าสิขึ้นบ่พี่น้องรอบสองปล่อยรอบสอง
หัวยกให้สูง อ๋อปล่อยไหมครับพี่น้องปล่อยไหม
ขึ้นบ่ เป็นจังไดสิหักแฮงอีกบ่ เบิ่งติพี่น้อง
พร้อมยังครับ
อ่อนแฮงโอ้ยสิขึ้นบ่
นักวิ่งพร้อมนะครับ
เอาละครับ
น้อนี่
ว่าวหมาย
ผู้ปล่อยตัวครับผู้ปล่อยเดี๋ยวครับเดี๋ยว
สิขึ้นบ่น้อยังวะอ่อนโพดเว้ย
ว่าวของคุณเจษดาครับ
บ่กล้าอยู่ใกล้พี่น้อง ย้านมันเสียบเวลามันลง มื้อนี้ปกติต้องไปอยู่ทางหน้าไกลเติบมื้อนี้เลยอยู่ข้างหลังก่อนรอบนี้เนาะ อยู่ข้างหลังก่อน
สาวเอ้ย ด้านทิศตะวันออกนะจับปีกนะครับระวังเนื้อปล่อยให้พร้อมเขานะครับ
ย้านว่าวมันขึ้นบ่ดีย้านมันตีลังกามาเสียบครับพี่น้อง เอาพร้อมแล้วกรรมการว่า
เอาละ นี่
เอาลมมาแล้วพี่น้อง
พร้อมยังครับ
ขึ้นบ่
ไปเลยครับไป
ไปแล้วครับไป
ไปแล้วครับไปแล้วเอา
ขับดึงไปเลยไปเลยโอ้โห
ไปแล้วโอ้ขึ้นงามอยู่พี่น้องขึ้นแบบ
โอ้โห อ่อนเหลือเกินนะครับอ่อนมากๆอ่อนจริงๆปรบมือครับอ่อนโอ้
โอ้สบายเลย ปลอดภัยปลอดภัย
สวยงาม
โอ้ขึ้นดีครับพี่น้องขึ้นดี
สวยงามสวยงามครับนี่
งามเลยว่าสิบ่ขึ้นโอ้อิงติ่งเลยบัดนี้พี่น้องเฮา
ปีกอ่อนมากเลยนะครับแม่นี่เอานี่เห็นไหม
ขึ้นดีอยู่ครับพี่น้อง
การประกอบว่าวครับ ทุกสัดส่วนมันจะต้องลงตัวสัมพันธ์กัน
เบิ่งแต่ปีกครับพี่น้องปีกโค้งพลิ้วเลย
แขนขวากับแขนซ้ายถ้ามีกระดูก
โอ้ขึ้นแบบสวยงามเลยพี่น้องเฮา
ก็ต้องลำเท่ากันนะครับไม่ใช่ขวาใหญ่ซ้ายเล็กไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้เขาทำ
โอ้ถือว่ามาปีนี้มาเบิ่งว่าวบ่ผิดหวังพี่น้องถือว่าได้เบิ่งความสวยงามของว่าวเนาะ
เรียกว่าสมดุลกันครับ ลอยนิ่งด้วยครับโอ้
เวลาขึ้นนี่ได้เบิ่งความสวยงาม
อย่างนี้กรรมการตาเหลือกกันนะครับไม่รู้จะให้คะแนนอันไหน
งามแฮงครับพี่น้อง เฮา
ตัวต่อไปนะครับหมายเลข9นะครับ
งามแฮงปีนี้ครับ ปีกายแล่นจนว่าก็บ่ขึ้นบ่มีลม ปีนี้ซิดแป๊บเดียวขึ้นเลยพี่น้องอยู่ลมเลย
คุณพัสกรนะครับพัสกร ปิ่นประภัยมงคล
ขึ้นงามแฮงแน่นอน บ่ผิดหวังครับพี่น้องเฮามื้อนี้ มาเบิ่งว่าวอยู่ห้วยลาด
พร้อมยังครับนักวิ่งพร้อมยัง
พี่น้องผมเองบ่าวสกันขอบคุณ
พร้อม
ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมครับผม
คนส่งพร้อมยังครับ
ผมเองขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
พร้อมครับเตรียมขึ้นเลยครับ